ตำรวจสภ.วังสะพุงจังหวัดเลยนะคะนำตัวนายอริยะนาลาอายุ 41 ปีชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในข้อหาขโมยลอตเตอรี่มูลค่ากว่า 10 ล้านบาทจาก 99 รีสอร์ทถนนสายเลยวังสะพุงตำบลปากปวนอำเภอวังสะพุงนะคะนางสาวกัญญารัตน์ใคร่ครวญอายุ 37 ปีชาวเขตจอมทองกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นยี่ปัวได้นำลอตเตอรี่จำนวน 1,000 เล่มมาขายที่ตลาดนัดลอตเตอรี่อำเภอวังสะพุงซึ่งที่นี่ก็เป็นที่จำหน่ายลอตเตอรี่ใหญ่ที่สุดค่ะโดยจะเป็นผู้ขายออกทุกโดยจะมีผู้ที่ขายนะคะจากทุกสารทิศมาซื้อไปขายต่อโดยเข้าพักที่ 99 รีสอร์ทแล้วก็นำลอตเตอรี่ใส่ไว้ท้ายรถค่ะ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะชุดสืบสวนสภ.วังสะพุงก็ได้ลงพื้นที่ตามหาคนร้ายไปที่สี่แยกคอกวัวกรุงเทพมหานครเนื่องจากเจ้าของลอตเตอรี่จำหมายเลขแล้วก็โค้ดลอตเตอรี่ได้ค่ะพบว่านายอริยะเป็นคนขโมยไปแล้วก็จับกุมตัวไว้ได้โดยรับสารภาพนะคะว่าตนเองเป็นคนขโมยลอตเตอรี่ของนางสาวกัญญารัตน์จริงโดยใช้ก้อนหินทุบกระจกรถยนต์ที่จอดอยู่ในรีสอร์ทก่อนที่จะขโมยลอตเตอรี่หลบหนีไปค่ะ